ฝนตกเช้าใหม่ๆครับ พอดีอัพ YouTube ตัดงานแล้วแล้วอัพ YouTube เสร็จแล้วย่างเล่นนะครับ บรรยากาศฝนตกเสร็จใหม่ๆนะครับ อากาศหน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านดีดีนะครับอยู่นี่ผมยอมรับอยู่ คือเป็นบรรยากาศที่ดีดี บ้านผมมีในอำเภอผมไปแต่อยู่นะมันห่วยนะแต่ว่าพอออกมาอยู่บ้านแถวบ้านของพี่น้องบอกเลยว่าอากาศดีแห้งนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับสุดยอด สวยงามนะครับ เดี๋ยวที่ย่างไป เล่นโลกขั้ว จักหน่อยไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดอีหยังนะครับอยู่โรงครัว แต่มาอยู่ท่านในย่างมาครัวเพราะกะละเลย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งโรงครัวจักหน่อยกันเพิ่นเฮ็ดหยังกันแหน่บ่นี่ เพิ่นครับเพิ่นนอนเดึกเพิ่นหากะตื่น คือตาตูบตาบวมให้นอนคักนอนแน่แต่เจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ปานใดดอก
แม่นว่า
มันบ่ได้เฮ็ดเวียกมันเป็นจังซี่
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกนะครับธรรมดาธรรมดาอ้ายสิเฮ็ดหยังก่อกรีดยางเลยเด้เนาะกรีดยางเบิ่ง
อย่างเฮ็ดเวียกแล้วมันเหี่ยออกมัน
เบิ่งสวนมันสิสวง
เออมันสวง
แต่ตอนนี้คือ เขาเอิ้นว่ากลับมาสู่โหมดเดิมคือนอนดึก
อืม
แล้วบัดทีนี้พอลุกมามัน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 ก็ลา
เออ
เพราะว่าเขานอนนอนดึกอีหลี
บารัก
บารักของเต้
ของเตะ
เออบารักของเต้
บารักของเตะ
<laughs> เออ
อ่ะ
อีหลีเด้ครับเออคนเขาถ้าถ้ามันปรับปรับเวลาแล้วสมมุติว่าเคยนอนนอนเว้นแล้วก็ตื่นเช้ามันเรื่องปกติ แต่ว่านี่คือนอนดึกแล้วมาตื่นเช้าเนี่ยมันมันเป็นอหย่างที่วิ่งแล้วก็ปวดหัว นักโตนักตนนะแล้วยิ่งคน ตื่นขึ้นได้เฮ็ดงานเฮ็ดการรถคือปลาจอนนี่มันมันมันก็อยากเฮ็ดแล้วก็ มันร่างกายมันมันสิปรับตัวยากๆจังหน่อยเนาะ
ร่างกายมันเคยเฮ็ดเวียกหนักมันมันมันก็เลย
อืม
บ่สลืมมันก็สลืมสลือเลยบัดนี้
มันบ่สวงอ่ะเอาง่ายๆมันบ่สวงน่ะมันเป็นบ่สวงมันเป็นวือวือวาวาอ่า
บ่สวงอืม
อันนั้นมันเรียงมันต้องถอนนะบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกัน เออบ่เกี่ยวกัน <coughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาซักผ้าซักแพรนะครับตากส่งนอกส่งใน ของอ่าพระท่านสันทนะ ฮะฮะฮะ
กินข้าวครับกินข้าวเพิ่น
ฮะ
กินข้าวเพิ่นลืมขา
กินข้าวเพื่อเลือบตากผ้า ดีนะมันยังคิดพอเพราะสันนี่ ห้อยได้ซักไหมแล้วเจ้าเหม็นอับอีหลีเนี่ย เออดีนะยังคิดพอท่านอยู่
หิวโหยหิวโหย
ซื้อซื้ออันบ้านนอกบ้านนอกแต่ว่าตระกูลรุ่นศาสตร์บ่ธรรมดาเด้อมาเนี่ย หิวโหยหิว อีกตัวหนึ่งไหนซื้อหวยเนาะเข้ากันเลย หิวไอ้โหยไอ้โหยไอ้หิวนะ <laughs> เฮ้ยอากาศ
โอ้ยกีตาร์โป้งนี่เดี๋ยว
สดชื่น กีตาร์โปงเดี๋ยวอยู่กับมิกเดี๋ยวอยู่มิกกอนตี้
ถ้าโปงสายที่มันขาด
ซื้อสายมาใหม่ตัว
มันยังอยู่ห่าสายอยู่
นั่นแหละดีหาสายรถ
แม่อีไปอัน
มาฮอด
นี่ละ
ในครัวแล้ว
ไปตัว
เอา หอแง่กันดิ
แม่จะเฮ็ดหยังกินก่อนแม่
แกงหน่อไม้ลูกผัดหมู
แกงหน่อไม้ผัดหมูหมูล่ะ
ผัดหมูผักรวมมิตร
โคตรบัวบัว
จ้า
เป็นตาแซ่บให้แซ่บบ่แซ่บเบิ่งจากสีหน้าแม่ครัวจ้าแซ่บอยู่แล้วจ้า อ่า
บ่ซิมดอกใส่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 แบบพ่อจบ
เนี่ย
บ่ต้องซิม
คนฝีมือเขาบ่ซีมตัวแม่
อืมใส่ใส่
ถ้าซีมแสดงว่าบ่ฝีมือ
จบ
ถ้าถ้าบ่ซีมแสดงว่าฝีมือเพราะว่ากะถูก นี่แกงหน่อไม้หยังใช่ไหม
หน่อไม้อิหยังกินได้
บ้าน
น้ำไม่น้ำไม่
หมดปี
หน่อไม้บ้านนึง
เลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยง
อันเขาเอิ้นหยังแบบหน้ำไม้
ปลูกนะ
ตรงลืมแรง
ตะไคร้ บ่อันนี้หน้ำไม้ที่เขาจะปลูกอะนะ
ปลูกขายโดยเฉพาะ
ปลูกขายน่ะแม่นบ่
แม่น
เลยอืม
อืม
หน่อไม้อิหยังเขาเอิ่น
คือหน้ำไม้ ไผ่เอ่อ คือหน้ำไม้ตะไคร้
มันมันชื่อหยังเนาะมันมันสิมีชื่อเอ่อถ้ามันอีกอันหนึงคือตรงลืมแรงนั่นคือเฮ็ดขายตลอด
แม่นนั่นล่ะ
โดยที่บ่มีบ่มีเกี่ยวกับว่าสิหน้าใดบ่หน้าใดนะ
แม่น แม่น
อ่าแต่แต่เขามาท่านได้ลงมาถ่ายกับแม่ครัวเทื่อนี่ละมื้อเทื่อแรกเด้อนี่ นี่ผัดหมู จ้ะ โอ้กระทะเบ้อเร่อเทอเลย
ค่ะฝากเนี่ยฝากตัวน้ำเลยค่ะช่องแม่เตี้ยชาแนลไม่ไปใส่ผู้ช่องแม่เตี้ยชาแนล
จ้า ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ อ่า <coughs> อยู่อยู่ในนี่ดีได้แม่แม่เอ่อไอ ไอแฟนครับหัวหน้าแพ้วนี่เพิ่นให้การต้อนรับทุกคนเลยเด้ ว่าจะฝากปุ๊บเพิ่นสิเขาไปกดติดตามเขาไปนำเบิ่งโลด
อ๋อ
ผู้ใดเฮ็ดหยังก็เพิ่นก็นำเบิ่งนะครับ
อ่า
นะฮะ อ่าผัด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  <coughs> ฝนตกเขาจะเศร้าครับ อากาศที่เอาเอาจักหน่อย เอามากนะครับ เอามาก พี่หมีทำอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดอิหยังค่ะ
กำลังเรียนรู้ YouTube อยู่ค่ะ
เรียนรู้ YouTube
มันสิให้ไอ้หนุ่มเราสอนอยู่เนี่ย
คนคนซับไข่เท่าไหร่ล่ะซับไข่
คนซับตะไคร้เตี่ย
มันสองหมื่นหรอบ่
อืมยังไม่ถึงหมื่นสี่พันห้าค่ะ
เนี่ยโอ้ใกล้แล้วครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงนะครับ
ใกล้แล้ว
อีหลีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฮอดเพราะว่าเพิ่นให้การตอบรับของแสงทองฟินแลนด์เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะค่ะแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์นะ
มือแรงมือแรงล่ำตัวนี้
เอาหมื่นหาเหรอคะ
แม่นบ่มือแรงล่ำตัวนี้
เรื่อง
แม่นตัวล่ำตัว
ตั้ม
แม่นเอามือแรงถ่ายทอดสดเด้
แมน
อ่าฮะป๊าดไปแต่งหน้าให้แม่ค่ำเลยเด้นี่
ไปอยู
เฮ็ด่เฮ็ดกับเขาวแล้วจังสิไปแต่งหน้าเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ โอ
ตอนนี้ยังเฮ็ดกับข้าวซอยแม่ครัวอยู่ค่ะ
้
แม่ครัวคนที่สามนี่ละ
<laughs> เออโอ้ซอยกันซอยกันซอยกันเออซอยกันนะครับ
สี่ค่ะ ช่วยกัน อยู่บ้านก็จังซี่ล่ะตื่นมาก็ครัวแรงครัวง่ายล่ะก็สิได้ไปไส
เบิ่งอยู่เด้ เบิ่งช่อง YouTube พี่หมีอยู่ว่า
จ้ะ เฮ็ดหยังอยู่
อ่าเฮ็ดอิหยังก็มีปัญญาบ่แสดงว่าเลี้ยงเลี้ยงงัว
จ้าปัญหา เลี้ยงวัว มันต้อง
หญ้าเป็นหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย
พันธุ์ปากช่องใช่ไหม
จ้ะมีเนเปียมีหญ้าหวานมีอั่นลูซี่
อ๋อที่จริงอ่าหญ้าหญ้าเนเปียมันสิมีเนเปียเขาเอิ้นหยังก็ปากซอง
จ้ะ
แล้วก็พันธุ์อ่าอิหยังก็กาฬสินธุ์น่ะหวานกาฬสินธุ์
หญ้าหญ้าหวานก
อ่าแล้วก็มันมีอีกสองพัน
แล้วก็มาอิสราเอล
อ่ามีอีกสองพัน ซื้อหยังเนาะผมจำบ่ได้มือจักรพรรดิบอก
อืมไม่เขตจักรพรรดิ
ที่ผม แม่นผมไปเบิ่งมือนั่นอยู่ผมพาหมู่ไปเบิ่ง
ค่ะ
ฝ้าวเฮ็ดได้กินแล้วฝ้าวฝ้าวไปแต่งโต
ดีดีดี ดีเอาเร็วๆเด้อเร็วๆเด้อค่ะ
แต่งโตไล่สดให้แล้ว
ขึ้นห่านบ่ทันได้ตกตกห่านได้ขึ้นบ่ทันได้ขึ้นเร็วๆเด้อ
เดี๋ยว
เด้อค่ะที่แม่ครัวในเด้อจ้า
เออ
ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนแผลเปลี่ยนผ้าโอ้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรจ้า
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพร อย่าบอกท้องปีน
ห้าเอาปีนทอง
เออ <laughs> นี่ครับเบื้องรวดเอ่อถ้าอยู่น้ำมันน้ำโดนจริงดีละ เอ่อจักมุกจักอุบลจักยโสมีเบิดนะ <laughs> เออ
มีหมด
ม่วนนะครับนี่นี่
ค่ะเว้าเนาะหัวมัน
มีไปหอดร้อยเอ็ด
พวกน่ะฮอดร้อยเอ็ดป่าเทนี่โพดโพ เออโพดโพเงือดไหล
โคโลตัส
เออเออ <laughs> อะโลตัดเข่าเด้อโลตัดเด้ออุตส่าห์โฆษณาเด้อนี่โลตัด <laughs> โฆษณาให้เลยเนี่ยเออ <coughs> นี่เราบอกเขาเรื่องเนี่ย
จ้า ว่าสิกินอยู่ค่ะว่าท่านได้กินเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนางถาอยู่นี่เร่งเพิ่นอยู่นี่
โอ้โอ้โทษอย่าเลียงอย่าเลียงไหนเด้
ว่าสิ ว่าสิเฮ็ดซอยแม่เตี้ยแล้วแกว่าโอ๊ยอย่ามากินแม่เถอะว่าซั่น
อาจจะเขียวไปนั่นเด้ออีแม่สิจับเกลือใส่หลายเด้อ ใส่แล้วใส่อีกนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเกลือขวมใส่ซะเด้อย่ามาเลียงเด้อเด้อมันว่า
บ่ใส่น้ำปลาเน้นเกลือ
เออหอบใส่โหลดนะแม่เนาะ
รถเกียร์ความใส่
เฮ็ด ก็เห็นว่าเพิ่นว่าเฮ็ดหน่อยๆเข้มๆยังมาเฮ็ดหน่อยๆเข้มๆเออ <laughs> เฮ็ดหน่อยๆเข้มๆ
จังบ่เปียงเนาะ
<laughs>
จังบ่เปียงกลับแล้วเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าขอขอเสียคือมันสิได้พากันหอบกันเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะ โรคไตถามเนี่ย <laughs> เออ
ใส่ทำ
แม่นครับอู้อากาศไหมฝนตกถ้าจะเศร้ามันเอาไหม เอาอีหลี เอามากเลย ถ้ากันไปใส่เบิดบ่รู้คือเงียบแต่งตัวกันบ่
แต่งตัวอยู่
ซุ่มแม่นบ่ โอ้เตรียมผ้ากันละถารับมาไล่แม่นบ่แต่ละคนเนี่ย อืม
มาไล่กันว่าแล้วนะจ้า
ไม่ไล่มาเอ่อทุกคนนะครับเอ่อ
มาไล่หน่อย
เออเป็นยังก็น้องน้องยังก็น้องต้อยน้องเตี้ย อันเมื่อนั่นผมลงคลิปอันให้หัวหน้าแพ้วเนาะ ผมก็เขียนเพิ่นเนาะผมไม่ได้เขียนอ่ะน้องตุ้ยน้องเชษสุดท้ายแล้วผมไอ้รูปไอ้หนิงขึ้นมาพอดีผมบ้าเขียนกวนเพิ่นกันนะเลยผมได้เขียนน้องหนิงนั่นเลยเด้อนะ คนพากันหัวประเทศเพราะเห็นผมเขียนลงน้องหนิงพะนะ <laughs> นั่นแหละ <laughs> ที่มาของคำว่าน้องหนิง <laughs> ไปย่างเหรียญครับย่างเหรียญย่างเหรียญย่างเหรียญ เดี๋ยวสักหน่อยกับลงงานนะครับเดี๋ยวสักครู่ลงงานแล้ว นะครับการไลฟ์สดเย็นนี้ อากาศดีครับพ่อย่างมาจากขั้วกับใครเนี่ยโอกี้นี่ขั้วมันเอานะครับนอน เขาดีออกมา เดินออกมาหน้าบ้านต่อนะครับ หายางอ่อนอัวไปท่านนะครับย่างเหรียญดอกเฮ็ดงานเลยเด้ งัดคลิปตัดคลิปลงแล้วเลยอัปเดตโน่นนี่นั่นแล้วก็ย่างเหรียญเท่าที่นี่ นาริตะไปใส่บุว่าได้เห็นกันอยู่ ที่ได้อุ้มไปใส่อีกบุนี่ <coughs> นะครับเดี๋ยวมือแรงคอยเบิ่งว่ามีหยัง แบบใดยังไงแน่นะครับอย่าลืมให้ กำลังใจทีมงานนักแสดงนะครับเด้อมือแรงโอเคครับผมสวัสดีครับ